เหมือนเด็กน้อยเลย
ไหนเจมน
ถ้าส่งถ้าส่งต่อให้เท่ส่งต่อให้ใคร
ส่งอะไร คนแรกคือใครอยากรู้จังหืมคนแรกคือใครนอ
คนแรกก็ไอเอ็ม
เอมาตั้งแต่เช้า เอมาตั้งแต่เช้าอ่ะอ๋อไหนว่ามองไม่เห็นว่ะ
ถ่ายรูปไหมลำดวน เอ๊ะเราสองคนเราอยู่ตรงไหนกันตรงนี้ตรงนี้
มองไม่เห็นแสงมันแสงมัน
แซงเข้า
สู้ฟัด เราวิ่งไม่ได้ราคาเดิน
จะวิ่งทำไม เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โดดหกล้มเลยนะดูน้องอ่ะ
ดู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 
คนเหยียบอีกนี่ก็เป็นแบบโคเรียหรอก
น่าสงสารจ้ะ
จะดังกว่านี้อีกเยอะเลยนะ
เออ ถึงว่าสิ
มีใครเสียสละไหมน้องจะได้ดัง
เอาเอาเลยค่ะ
มันบรรยากาศ
ร่ม
ไม่ก่อนเลย
ตลกอ่ะ
ทำไม ตลกว่ะ ตลกมาก
ตอนนี้ตั้งแต่มาดูลูกชายนี่แหละถึงจะ
เฮ้ยอยากอยากจะบ้าตายเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปเลิกแล้วล่ะ
ไปจีสวนสยามไอ้แฟชั่นน่ะไปเล่นเขาคนที่ร้อยกว่า
ภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
โอ้แดกแทบตายนะครั้งแรกเลยอะ
มีแต่ นั่นแหละ
รู้จักเลย
ฟังอยู่ใช่
วางไว้ทำไมล่ะ เดี๋ยวก็ออกมาใช่ไหม
แหม
ใช่
ดันหลาน
ได้ เดี๋ยวไม่รู้ตรงนั้นก็จะให้เข้า เดี๋ยวก็รู้
ใช่ใช่
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ แค่ส่วนหนึ่ง ไม่เคยไม่เคยทำอะไรมันนี้ก่อนสงสัยต้องเลิกแล้วเนี่ย
บางอยู่ไหนเนี่ย
พอเลิกก็มาอีกเลย
มา
พูดไปนะเดี๋ยวก็มาอีก
เลิกวันนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
พูดวันนี้เลิกพรุ่งนี้ก็มาอีก
โอ้
พรุ่งนี้ก็เห็นลำดวนเดินกูเด้กูเด้มา
อ่านเอ้ย พ่อแม่แม่หดทรหดหน้าดู
อืมเขาตรงเวลามาไหนก็ดูนาฬิกาอยู่
ขาแข้งก็ไม่ดีตาหู ตาหูก็ไม่ดีวิ่งกัน
ไอ้นั้นไม่เคยเรียกเพื่อนเลยนะ
ตามมาดิมันทันกันอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันดูให้
ไม่พี่นันบอกว่าเธอมัวแต่คุยแหละเออ
เออ เออเออ
Speak English
เออ
เออเออเออไปวางสองไว้ก่อน
แต่ก็มันมีหมายเลขไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ ไม่เผื่อไง
อ๋อเจ๊